น้องเจี๊ยบชอบ
ตอนนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบทำหน้ามา
ตอนนี้หน้าเป๊ะแล้วก็เลยเอาตัวเป๊ะด้วยใช่ไหมครับรอบนี้ เปลี่ยนชุดปุ๊บไปต่อได้เลย
แล้วเราแล้วเจอกันต้องหันก้นให้สามีไหม
<laughs> ก้นเด้งเลยนะ
ฮัลโหลอย่างเงี้ย
แฟนงงไง
เผื่อจะแบบ spark กันขึ้นแบบ
<laughs>
เผื่อได้น้องอีกหนึ่งคน
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบมีนัดกับทีมงานแพรวอีกแล้วนะคะ สวัสดีแฟนๆนะคะ แพรวทุกคนนะคะ
ตอนนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบทำหน้ามา
ต้องบอกเลยนะว่าหน้าแบบกระชับมากอะไรตั้งใจว่าจะนัดคุณหมอเติ้ลแล้วก็ไปทำอีก
ปังมากแม่
อืม วันนี้แพรวบอกว่าอยากถ่ายพี่เจี๊ยบเป็นเทปที่สองถูกไหมแล้วก็บอกว่าพี่เจี๊ยบบอกแล้วนะเย็นนี้พี่เจี๊ยบมีเดทกับพี่เบียร์จะเลี้ยงข้าวบอกว่าเป็นแบบเมนูที่ต้องสั่งล่วงหน้าตั้งสามวันแต่ว่าอย่าอย่าให้กินเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวอ้วนอ่ะซึ่งเมนูนี้นะคะเป็นเมนูสำหรับครบรอบสามปีนะคะของ sushi seki นะคะชื่อว่า The Great Ocean นะคะเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะ เข้าใจแล้วทำไมต้องสั่งล่วงหน้าสามวัน ทำไมพี่ไม่บอกพี่พี่จะได้เอาพี่เบียร์มาเดทที่นี่เลยเมื่อกี้นี้น้องเขาบอกนะคะว่ามีทาราบะ king crab นะคะซึ่งตัวนี้หนักถึงสามกิโลกรัมแล้วก็เขาคัดเลือกทุกตัวยังมี bluefin นะคะทั้งหมดนี้นะคะซึ่งแบบโหหั่นมาให้แบบหนาแบบสุดๆนะคะแล้วก็มีปลากิเมไดนะคะแล้วก็ปลาตามฤดูกาลต่างๆนะคะมีแม้กระทั่งนี่ค่ะอูนินะคะโอ้ยคาเวียร์เอาล่ะ ต้องกินแล้วล่ะเนาะ ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆปกติเนี่ยอย่าง sushi seki เนี่ยนะคะชอบสั่งออนไลน์มากถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยู่บ้านแล้วเห็นแบบนี้นะคะจริงๆมีเมนูอีกหลากหลายมากสามารถ add ไลน์ได้นะคะที่ add ก่อนนะแล้วก็ sushi seki นะคะคำแรกขอประเดิมด้วยทูน่ายักษ์หรือโอโทโร่นะคะซึ่งดูดูชิ้นของที่นี่สิ โอ้ยหนาขนาดเนี้ยพี่เจถามหน่อยถ้าพี่เจกินเยอะแล้วพี่เจพุงป่องใครจะรับผิดชอบมีใครรับผิดชอบปะ จริงเหรอจะชวนมาอีกเทปไหมอืม
พี่เจี๊ยบคะถ้าแบบ
อยากคุยอยากคุยกินอยู่
เฮ้ยคุยด้วยหน่อย
กิเมไดนะคะเป็นปลาที่สดมากของฤดูกาลนี้นะคะว้ายดูสิ อันนี้ใสกว่าหน้าอีกนะดูเนื้อสิ
ไม่ค่ะวันนี้ต้องเรียกน้องเจี๊ยบแล้วค่ะ
น้องเจี๊ยบชอบ ปลาแซลมอนสดจากนอร์เวย์ค่ะโถว่ายน้ำมาไกลจังลูกต้องทานแล้วแหละเนาะอืม อืมอืม
โอ้พี่เจี๊ยบกินเก่งไม่ยอมแพ้เลยนะ
อุ้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะช่วงที่แบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วแบบออกกำลังกายเองอะไรเงี้ยพี่ก็จะกลัวแต่ว่าช่วงนี้พอคลินิกเปิดแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่กลัวเพราะพี่มีตัวช่วยแล้วที่สำคัญนะหมอเติ้ลบอกว่าที่หมอเติ้ลจะทำให้เนี่ยจะหุ่นดี lean ไวเวอร์เคยนี่ไหมเคยทำ cardio ไหมเวลาทำ cardio ต้องยืนถูกไหมคะแต่พี่เจจะไปนอน cardio อ่านอนมาคิดออกไหมพี่ขอกินสักพักหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปลดหุ่นข้างบนกันโอเคปะเนาะ อ่ะจะกินด้วยกันไหมล่ะ และตอนนี้นะคะเจี๊ยบอยู่ที่ THE KILNIQUE นะคะเมื่อกี้ทีมงานแกล้งเจี๊ยบอะค่ะเจี๊ยบได้กินข้าวแบบเยอะมากแต่ต้องบอกว่าอร่อยมากจริงๆค่ะเย็นนี้นะคะจะมีทานข้าวกับครอบครัวอีกสำหรับใครที่ต้องการลดไขมันแบบเร่งด่วนนะคะนี่เลยค่ะมาที่ THE KILNIQUE นะคะเขามีโปรแกรมใหม่ที่คุณหมอเติ้ลแนะนำเจี๊ยบนะคะชื่อว่า New M Sculpt Novo เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะสำหรับคนที่แบบออกกำลังกายมาทั้งชีวิตแบบเรานะคุณหมอเติ้
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
ลสวัสดีค่ะ มีปัญหาถามหมอเติ้ลได้หมดเลยเนาะ
<laughs> ได้ทุกเรื่องครับ
ค่ะจริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะสำหรับเจี๊ยบเนี่ยเป็นเป็นคนที่ขาเล็กแขนเล็กแต่ว่ามีหนึ่งส่วนที่แบบสามีชอบเอามือมาหยิกอ่ะขอโทษนะขออนุญาตให้ดูนะคือตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อท้องล่าง
คือมันเป็นปัญหาตั้งแต่เจี๊ยบคลอดลูกจุดเนี้ยที่มันทำยังไงมันก็ไม่หายสักทีคุณหมอตื่นมาตอน
ฮะแบบพวกแบบไขมันมากองอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
กล้ามเนื้อมันไม่ firm ตรงนั้น
ใช่ค่ะแล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบบางทีซิทอัพเป็นร้อยๆครั้งแต่มันไม่ถึงตรงเนี้ย
ครับ อ๋อได้
ต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้หน้าเป๊ะแล้วก็เลยเอาตัวเป๊ะด้วยใช่ไหมครับรอบนี้ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบโหไขมันเยอะมากก็ไม่ต้องไปดูดไขมันอะไรพวกนั้นอ๋อ
มีก้นด้วย มีตรงขอโทษนะคะอันนี้แบบเนาะ
ก้นคือแบบไงครับมีแบบหย่อนคล้อยหรือว่าไงฮะ
มีความหย่อนคล้อยบ้างตรงก้นค่ะ
อ๋อ ตัว curve มันไม่ไม่ไม่สวยใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
เธอไม่สวยค่ะ
อ่าหลักๆเราก็จะมีตัวที่เรียกว่า M-Sculpt Novo ครับซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยีจากอเมริกานะครับเขาช่วยเรื่องของการเอ่อสร้างกล้ามเนื้อช่วยในเรื่องเหมือนเวลาแบบเราไปซิทอัพอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเนี่ยเราซิทเป็นปีกว่าจะถึงแบบได้กี่ร้อยครั้งอะไรเงี้ยแต่ทำตัวเนี้ยครั้งเดียวเนี่ยเท่ากับการซิทอัพสองหมื่นครั้ง
ค่ะ สองหมื่นครั้งเลยเหรอคะแล้วภายในกี่นาทีคะที่บอกว่าเหมือนเป็นสองหมื่น
เขาก็จะปล่อยเหมือนเป็นคลื่นนะครับลงไปในเวลา
ค่ะ
สามสิบ นาทีนะครับที่เท่ากับการซิทอัพ สองหมื่น ครั้ง หรือถ้าไปทำตรงก้นตรงขาอย่างเงี้ยก็เท่ากับเทียบกับการ squat สองหมื่น ครั้ง
ค่ะ
คือเขามี paper เลยว่าการทำหลังทำเนี่ยไปหนึ่งปีอะครับตัว muscle ที่มันหนาขึ้นตรงนั้นนะครับก็ยังอยู่
คือหมายความว่าให้ผลดีในระยะยาวด้วยนะคะ
ใช่ให้หมดระยะยาวด้วยแล้วก็เห็นผล
สมมุติเจี๊ยบ squat หรือว่าเวลาเจี๊ยบ
ครับ
sit up อย่างเงี้ยสิบห้าครั้งสามเซตใช่ป่ะ
ฮะ
ปวดแบบโอ้ยแบบสุดๆ อันเนี้ยสมมติว่าเราทำกลางคืนหรือพรุ่งนี้เช้า
ก็แบบโอ้โหจะ pain มากใช่ไหมครับ
pain ไหม
น้อยกว่าเยอะมากเพราะว่า สองหมื่น ครั้งเนี้ยครับมัน effective ตรงที่ว่า ระหว่างที่เขาเหมือนกระตุ้นกล้ามเนื้อเราขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเขาจะมีปล่อยเป็นคลื่นที่เหมือนไล่ตัว lactic acid ด้วยจุดเด่นดีมากของตัวนี้เลยนอกจากแค่ได้โอเคเราสร้าง muscle เราครับคือพอ muscle เรามันเพิ่มใช่ไหมครับมันก็เพิ่ม metabolism ในร่างกายเราอะครับร่างกายเราก็จะ burn fat ส่วนเกินในแต่ละวันได้ดีขึ้นสมมติโอเควันหนึ่งคุณกิน
อืม
พันห้าร้อย แคลเท่าเดิมอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าคุณมี muscle มากขึ้นสัดส่วน mass นะครับเราก็จะเหมือน burn fat ได้ดีขึ้น ใช่
คุณหมอคะอย่างสมมตินะคะ มีคุณแม่
ครับ
ที่แบบท้องแล้วแบบท้องใหญ่มากๆหลังจากที่คลอดลูกไปแล้วกี่เดือนคะถึงจะมา
ฮะ
firm กับเครื่องนี้ได้
ส่วนใหญ่ประมาณสามเดือนเป็นต้นไปก็สามารถมาทำเพื่อให้แบบ muscle มัน firm กลับมาเข้าที่เร็วขึ้นได้ครับ
ก่อนที่คุณหมอจะเดินเข้ามาจะเดินไปตรงที่เคาน์เตอร์นะคะ
ครับ
ก็มีคุณพยาบาลคอยแบบสัมภาษณ์แบบเยอะมากเขาจะมีข้อต่างๆให้เรา
ใช่ต้อง checklist โรคประจำตัวโน่นนี่นั่น
ใช่เช็คก่อนว่าแบบเออไปทำอะไรมาในรอบหกเดือนบ้าง แล้วก็หลังจากนี้จะมีอะไรไม่ใช่อยู่ดีๆก็ทำได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยไว้ใจได้
ครับ ใช่
ปกตินะคะ ชินกับการทำ cardio แบบยืนวันนี้นะคะจะลองไปนอนทำ
อ่า
cardio ดูบ้าง
<laughs> cardio
กี่นาทีคุณหมอ
สามสิบนาทีครับ
เท่านั้นเอง
มันอยู่ที่ว่าเราจะทำกี่ part บางคนทำทั้งตัวเลยก็อยู่กันสามสี่ชั่วโมงก็มีครับ
ค่ะ แต่ออกไปสวยเลยนะ สามีงงมาก
<laughs> มาเป็นลูกเลยนะ
ไปเลยค่ะ
ช่วงไล่ของเสียละไล่ lactic acid
นี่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 อันนี้นะคะเป็นแบบตึ๊ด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 
เราจะรู้สึกแบบ
ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยแต่มันไม่เจ็บเลยนะ สบายมากเลยอ่ะ เวลาเราออกกำลังกายเราจะปวดร้าวถูกไหม
อ่าเป็นไงบ้างครับหลังทำหลับฝันดีเลย
คือ ฝันดีมากค่ะ มีเคลิ้มนะ แต่เคลิ้มแล้วก็สะดุ้ง
ครับ
เพราะว่าตอนหลังๆคุณหมอก็แอบเพิ่มห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยมันก็จะฟื้บมัน
<laughs> ต่อมัน contract จะได้เห็นผล
squeeze มาก
ใช่ครับ
ขอเล่าประสบการณ์หน่อยนะ เห็นผอมๆอย่างเงี้ยเจี๊ยบเคยทำแบบสมัยก่อนที่มันเป็นติดๆอะค่ะ
อ่าอ่า
พอเสร็จปุ๊บว่ามันเจ็บ
ครับ
มันเหมือนไปออกกำลังกายมาเป็นหมื่นครั้ง แต่อันเนี้ยรู้สึกมันเหมือนแบบมันมันที่คุณหมอบอกว่ามันมีความผ่อนคลายให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ ใช่คือตัวเนี้ยครับอย่างที่บอกว่ามันได้อย.อเมริกาเพราะว่ามันมีเรื่องของความ safety แล้วเขามีเรื่องของ relaxation phase ที่ไล่พวกสารพิษที่มันคั่งในกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายเงี้ยออกไปด้วยเพราะฉะนั้นหลังทำเราไม่ได้โหรู้สึกว่าเรา
ค่ะ
weak มากเหมือนเวลาไปทำเครื่องอื่นหรือเราออกกำลังกายเองที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือสามารถไปเดทกับคุณสามีได้เลยถูกไหม
เสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนชุดปุ๊บไปต่อได้เลย
แล้วเราเวลาเจอกันต้องหันก้นให้สามีไหม
อ่า <laughs> ก้นเด้งเลยนะ
ฮัลโหลอย่างเงี้ย
แฟนงงไงเย็นนี้ต้อง test ดูว่านั่น
เผื่อจะแบบ spark กันขึ้นมาอุ๊ยอะไร
เผื่อได้น้องอีกหนึ่งคน
เอ้ย
จะติดใจ
ครับ
มันทำบ่อยได้มากแค่ไหนเนี่ยจะกลับมาอีกแล้วนะเนี่ย
จริงๆโปรแกรมแรกของเขาทำประมาณสักอาทิตย์ละสองครั้งครับสักสองวีคประมาณสี่ครั้งเองแล้วก็ ผลเขาก็อยู่ไปนานเป็นปีเลยครับ
อย่างนี้สมมุติว่าเราแบบเราจะไปทริปที่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ
กินแบบเต็มสูตรเลยนะแล้วพอเราเรากลับมาเราก็มา
ฮะฮะ
maintain ได้อีกถูกไหมคะ
ใช่ใช่กลับมาก็เน้น burn
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ The KILNIQUE คุณหมอเติ้ลด้วยนะคะ
ได้ขอบคุณนะครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแพรวด้วยนะคะก็อยู่กันมาหลายอาทิตย์แล้วนะแต่จริงๆแล้วอ่ะยังมีแบบเช้ากลางวันเย็นมีการทำอาหารมีอะไรอีกหลายอย่างคราวหน้ามาสัญญานะเดี๋ยวจะทำอาหารให้กินโอเคไหม
โอ้โหรอชิมเลยนะฮะ
กินอาหารให้อ้วนนะคะหรือไม่
ใช่แล้วก็มาทำต่อนะฮะ
แล้วก็มาทำต่อ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อย่างเงี้ยเวลาเรามาทำนะคุณหมอเราจะไม่บอกสามีนะเราเขาจะให้คิดว่าเราสวยเองถูกป่ะ ใช่ไหม